สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ <laughs> มาดึกเลยนะฮะ วันนี้การแพทย์แปดนาทีครั้งที่ ห้าร้อยหกสิบสาม นะ ประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ เอ่อ เลยมา ยี่สิบ นาทีนะฮะ เที่ยงคืน ยี่สิบ แล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะนอนพักไปแล้วนะ เอ่อ เที่ยงคืนกว่าแล้วเนาะ แล้วก็เป็นคืนต่อวันศุกร์ด้วยนะครับ ใครที่ลุยมาทั้งสัปดาห์อาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่อยู่ก็วันนี้เรามาอยู่กันก่อนนะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสือเล่มไหนนะฮะ ชอบเล่มนี้นะครับ อ่า สลับซ้ายสลับขวานะ ขออนุญาตนะแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ ชนะเพราะหาเวลา ล้มเหลวเพราะหาข้ออ้างนะครับ ชอบมากเลยอ่ะ ยี่สิบสาม anti procrastination habits นะครับ ก็คือ อ่า แปลเป็นภาษาไทยจริงๆก็คือ ยี่สิบสาม เอ่อ habit อุปนิสัย นะ อุปนิสัยนะครับ ที่จะลดการผัดวันประกันพรุ่ง แน่ โอเค มาแปลเป็นภาษาไทยได้อย่างนี้นะ ชอบมากเลย เป็นอุปนิสัยนะครับ ก็จะขออนุญาตเล่าเล่าให้ฟังนะฮะ เล่มนี้เนี่ย โอเค พออ่านชื่อเนาะ เราก็จะมาอ่านผู้เขียนนะครับ ว่าผู้เขียนเป็นใครนะฮะ ในนี้หลังหน้าปกไม่มีผู้เขียนนะ ผมจะบอกให้ ไม่มีนะฮะ ไม่มีบอกว่าผู้เขียนเป็นใครเนาะนะครับ ด้านหลังเล่มนี้เนี่ย เขาบอกว่าผู้เขียนเขียนหนังสือเล่มไหนมาแล้วบ้างนะ เป็นประมาณนั้นนะครับ เอ่อ หนังสือที่ผู้เขียนเคยเขียนเนี่ย ก็เขียนพวก เจ็ดสิบเจ็ด Good Habits to Live a Better Life นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด อ่า อุปนิสัยที่ดีนะครับ ในการมีชีวิตให้ดีขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือสรุปว่าเขาเป็นนักเขียนนะ เป็นนักเขียน พออ่านไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเขาเป็นพวกนักเขียนฟรีแลนซ์นั่นแหละนะครับนะ ที่ ที่ทำงานเขียนหนังสือนะครับ โอเค ต่อมานะฮะ อ่านหน้าปกเนาะ หาชื่อประวัตินะครับ ต่อมาก็คือ อ้าว ลืมบอกชื่อคนเขียนนะฮะ เอส เจ Scott นะครับ เขียนแล้วก็คุณชโลธรพยมยนต์นะครับ เป็นคนแปลนะครับ เป็นคนแปลเล่มนี้ เขียนมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ โอ้ ห้า ปีแล้วหนังสือเล่มนี้อ่านมา ห้า ปีแล้วเอ้ยพิมพ์มา ห้า ปีแล้วนะครับ โอเค ในนี้หน้าปกเนี่ยก็จะเป็นอุปนิสัยทั้ง ยี่สิบสาม อันอะใช่ไหมเมื่อกี้ก็บอกว่า ยี่สิบสาม anti procrastination habit เนาะนี่นะครับ ยี่สิบสาม ขออนุญาตรวบเลยว่า ยี่สิบสาม อุปนิสัยมีอะไรบ้างที่ดีนะครับในการเลื่อนการผัดวันประกันพรุ่งหนึ่งใช้กฎ ยี่สิบอ่าใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ เพื่อระบุงานสำคัญอ่ะแน่นอนนะ หลายๆคนก็จะรู้จักกฎ แปดสิบ ยี่สิบ แล้วนะอ๋อ Pareto นะฮะ Pareto Law นะครับ ก็หมายความว่าจริงๆแล้วในชีวิตของเราเนี่ย เราจะประสบความสำเร็จอะไรสิ่งที่สำคัญสำคัญอะไรกันมันมักจะเกิดจากการกระทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเราเท่านั้นนะครับนะเช่นอะไรอะการทำงานทั้งวันของเราจริงๆมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะที่จะส่งผลกับการก้าวหน้าในชีวิตการทำงานของเราจริงๆ อย่างนี้เป็นต้นนะหนึ่งนะฮะใช้กฎ ยี่สิบ แปดสิบ ระบุงานสำคัญ อันที่สองคือโยงทุกการกระทำเข้ากับเป้าหมาย SMART SMART ก็คือวิธีการเขียนเป้าหมายนั่นเอง Specific นะก็คือเฉพาะเจาะจงนะ measurable นะครับ A ก็มีหลายสูตรนะครับ เช่น achievable คือสามารถทำสำเร็จได้นะครับ R ก็คือ relevant ก็คือเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย กิจกรรมที่ทำมันต้องเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย ส่วน T ก็คือเขาบอก time bound ก็คือทำให้เสร็จในช่วงเวลานั้นๆนะมีเวลา ต่างกับ achievable ก็หมายความว่าเช่น ฉันจะมีเงินร้อยล้านในหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นการตั้งเป้าหมายมันก็ควรจะเป็นแบบ achievable นะครับเนาะเรากำหนดเป้าหมายเนาะโดยใช้หลัก SMART นะครับ อันที่สามเก็บไอเดียของคุณไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดออกคือไอเดียปิ้งปุ๊บต้องรีบจดรีบหาวิธีเขียนนะเก็บเก็บไอเดียของเราไว้นะครับ ต่อมาก็คือสร้างระบบแฟ้ม สี่สิบสาม แฟ้มไว้ในบ้านเพื่อประมวลงานเอกสาร สี่สิบสาม แฟ้มมีอะไรบ้างเขาบอกว่าเราควรจะมีแฟ้ม สิบสอง แฟ้มก็คือ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็มีแฟ้มสำหรับวันนะครับอ่าสามสิบเอ็ด วันนะครับ ก็ควรจะใส่ใส่ใส่ไปนะครับ มันก็จะรวมกันเป็น สี่สิบสาม แฟ้มก็คือ สามสิบเอ็ด บวก สิบสอง เนาะก็ สี่สิบสาม แฟ้มนะครับ อันที่ ห้า คือทำรายการสำหรับทุกๆโครงการที่มีหลายขั้นตอนนะครับ คือสำคัญคือต้อง list ทุกอย่างออกมา อันนี้สำคัญมากเลย ต้อง list ทุกอย่างในหมายถึงในหนังสือเล่มนี้นะ โดยส่วนตัวก็ยัง list ออกมาเยอะอย่างนั้นไม่ได้นะ แต่ต้องถ้ามีอะไรเนี่ยจะต้อง list ออกมาให้ละเอียดเลยให้ละเอียดนะครับ ต่อมาคือทำ checklist ไว้สำหรับตรวจเช็คงานนะให้เป็นกิจวัตรเลยนะครับ เป็นขั้นตอนแล้วก็ต้องเป็น checklist ครับ ต่อมาคือจับกลุ่มงานเหมือนกันไว้ในช่วงเดียวกัน เช่นอะไรที่เราทำตอนเช้าเราก็ควรจะทำตอนเช้า ทำทำให้เป็น routine อะนะทำให้เป็นอุปนิสัยครับ ต่อมาคือจัดการทุกขั้นตอนและทุกๆงานไปทีละอย่าง โอ้ อันนี้สำคัญเหมือนกันผมเคยฟังคุณลวิทย์ คุณลวิทย์บอกว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยบอกไว้ว่าเวลาแก้ปัญหานะทำทีละอย่าง แก้ทีละอย่าง คือบางทีมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ ลิงแก้แหนะครับ มันมั่วมันอีลุงตุงนางไปเรื่อยเลย ไม่รู้จะจับตรงไหน เขาบอกว่าให้แก้ไปทีละอย่าง ทำทีละครั้ง โฟกัสนะครับ โฟกัส ต่อมานะฮะ ย้อนทบทวนเป็นเวลา สอง สาม ชั่วโมงในแต่ละสัปดาห์ อันนี้ก็คือเหมือนกับทบทวนตัวเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้คนพูดถึงเยอะนะ คือการ reflection นั่นเองนะครับ ต่อมาคือย้อนทบทวนประจำเดือนเพื่อตรวจสอบกิจกรรมของคุณอย่างใกล้ชิดก็เนี่ยเหมือนกันนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ ต่อมาบอกปฏิเสธกับงานที่มีความสำคัญน้อยแน่นอน เราก็ต้อง ก็เหมือนกับ สมาร์ท อะ คืองานที่เราควรจะทำมันควรจะ relevant กับเป้าหมาย อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายก็ปฏิเสธซะนะครับ ติดตามความคืบหน้าและความสำเร็จของคุณนะเหมือนกันนะครับ ก็คือ measurable อะนะครับ เริ่มต้นวันของคุณด้วยงานที่สำคัญที่สุด เออ อันนี้ก็น่าสนใจมาก เอ่อ ผมฟังจำมาจากไหนอะ โอเค จำไม่ได้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานสำคัญสำคัญในแต่ละวันเนี่ยมีไม่เกินหกอย่างนะครับ สิ่งที่ทำคือให้เขียนหกอย่างนะ สิ่งที่สำคัญนะ ให้เขียนหกอย่างที่จะทำในแต่ละวันแล้วก็ทำไปเลย ทำทีละอย่างทำไปเลยนะครับ ถ้าทำไม่เสร็จเอาหกอย่างนั้นน่ะ เอาอันที่เหลือมาขึ้นเป็นของวันใหม่นะครับ มาขึ้นเป็นของวันใหม่ และเขียนแค่หกอย่างนะครับ เขียนแค่หกอย่าง ถ้ามันยังทำไม่เสร็จอีกนะครับ ไองานหกอย่างที่เหลือตั้งแต่อันแรก ว่าจริงๆมันไม่ได้สำคัญอะไรนักหนานะครับ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับนะ ก็คือเขียนกฎหกอ่ะ เขียนหกอย่างนะครับ แล้วก็เริ่มต้นวันที่สำคัญที่สุดเพราะว่าช่วงช่วงเริ่มต้นของวันเนี่ย หลายๆคนเขาจะเป็น prime time เนาะ เป็นเวลาที่สำคัญมากๆ สมองดีปลอดโปร่งเนี้ย ใช้เวลานั้นนะทำงานที่สำคัญนะครับ จัดความลำดับความสำคัญด้วยวิธี เอ บี ซี ดี ก็เหมือนกันนะ จัด priority นะครับ สร้างความรู้สึกว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วยเทคนิคการจัดเวลาก็คือเหมือน time boxing นะ เป็นคนรับผิดชอบต่อเป้าหมายอย่างเปิดเผยแน่นอนไปบอกคนอื่นเลยว่า ฉันจะทำอันนั้นอันนู้นอันนี้ให้ได้เนี่ยเหมือนกับบอกกับประชาชนไปแล้วบอกกับพรรคบิบไปแล้วเราก็ต้องทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวนะ เริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆสำหรับงานใหม่หรืองานที่เป็นกิจวัตรแล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ อืม ก็ต้องทำอย่าทำอะไรที่มันยากมาก ควรจะเริ่มต้นง่ายๆก่อน ไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องของ กำลังใจนะครับ เป็นเรื่องของจิตวิทยา ถ้าคุณตั้งเป้าหมายใหญ่คุณทำไม่เสร็จ คุณจะรู้สึกเฟลแล้วมันก็จะไม่มีแรงให้ไปต่อ นะครับ ให้รางวัลตัวเองเมื่อบรรลุความสำเร็จ อันนี้ก็เข้าใจเนาะตรงไปตรงมานะครับ มีรางวัลให้ตัวเองนะ ฝึกทักษะที่เกี่ยวข้องกับงานที่ทำเรื่องปกติ วันก่อนผมก็เคยพูดไปเนาะเรื่องบอกว่า แพ็กอะ P A C K อะว่าจะทำงานทำโปรเจกต์อะไรให้มีแพ็กอันแรกคือ passion นะครับ อันที่สองคือ authority นะ อันที่สามก็คือ communication and collaboration นะครับ อันสุดท้ายก็คือมี knowledge ก็คือต้องมีความรู้มีทักษะกับงานที่เราจะทำนั่นแหละนะครับ ก็เหมือนกันนี้ก็คือฝึกทักษะ ที่เกี่ยวกับงานที่เราจะทำนะครับ ต่อมาก็คือหาแรงจูงใจนะครับ โอ้โห กลับมาเมื่อกี้นะฉันทะหา passion นะหา passion นะครับ ต่อมาก็คือฝึกเทคนิคมองให้เห็นภาพเมื่อคุณรู้สึก ขาดแรงจูงใจก็เนี่ยเป็นวิธีการหา หาแรงบันดาลใจหาแรงจูงใจอะไรนะครับ อดทนกับขั้นตอนการพัฒนาชีวิตของคุณให้ดีขึ้น คือมันต้องมีความอดทนด้วย เนี่ยย้อนมาก็เหมือนกับ ทางทางพุทธเนาะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับ อันสุดท้ายคือฝึกทำอุปนิสัย สามสิบ วันเพื่อสร้างอุปนิสัยไปทีละอย่าง เนี่ยคืออย่างเล่มเนี้ยเขาบอกแล้วมันต้องเป็น habit นะครับ ก็ต้องค่อยๆทำทำให้ชินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นนิสัย พอเป็นนิสัยและเป็นนิสัยที่ดีนะ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะครับ โอเคก็ชอบมากเลยเล่มนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังหาซื้อกันได้ไหมนะครับ ชนะเพราะหาเวลาล้มเหลวเพราะหาข้ออ้างนะครับผม โอเคว้าวคลิปเที่ยงคืนครึ่งใช้เวลาประมาณสักสิบนาที นะครับ มาถึงมากนะคุณฮานาฟีบอก ก็ต้องขออภัยด้วยนะงานเคลียร์หลาย ๆ อย่างเพิ่งเสร็จเนาะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝาก subscribe YouTube นะครับผมแล้วไงเราพบกันอีกทีเย็นนี้การแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ